มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงมีพระราชดำรัสอารยเกษตร เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน แฟนเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้โพสต์พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่โคกหนองนา ณ บริเวณพระตำหนักเรือนต้น พระที่นั่งวิมานเมฆ พระราชวังดุสิต โดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นรินทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร โดยเสด็จและก็ทรงร่วมขุดดินริเริ่มโครงการโคกหนองนาด้วยในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีโดยเสด็จด้วย การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสเรื่องอารยเกษตร เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า โคกหนองนานอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ทางด้านเกษตร และยังเป็นศิลปะเป็นแบบฝึกหัดที่ดีในการที่จะร่วมเกษตรที่หลากหลายให้มาอยู่ในพื้นที่เดียวกันในเวลาเดียวกันรักษาความหลากหลาย แต่ความหลากหลายนั้นก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน โคกหนองนาความหมายดีอยู่แล้วก็คือเกษตรเพื่อความอุดมสมบูรณ์เพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชนและชีวิตของพวกเรา เพราะว่าประเทศของเรานี้ไม่หนีเรื่องของการเกษตรก็คือปากท้อง และเป็นชีวิตของเราตามพระบรมราโชบายของรัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานมาให้รับพระมหากรุณาธิคุณมามากมายในเรื่องของเกษตร ในเรื่องของการพัฒนา อันนี้เป็นการรวมหรือว่าแสดงตัวอย่าง และเป็นตัวอย่างที่ใช้งานได้จริงๆ นำไปใช้ได้ ไม่ใช่เป็นโมเดลที่แสดงไว้ในตู้ อยู่คงที่ แต่เป็นโมเดลที่ใช้งานได้จริงๆ นำไปใช้ได้อย่างอ่อนตัวอย่างใช้งานได้จริงๆ แล้วก็หลากหลายได้ โคกหนองนานำความหลากหลายและความอ่อนตัวมารวม เพื่อใช้งานในเรื่องของปากท้องและการเกษตรซึ่งเป็นเศรษฐกิจของเรา เพราะฉะนั้นก็ขอชมเชยท่านทั้งหลายที่มีความคิด มีความกระตือรือร้น มีความรักในวิชาหรือรักในการเกษตร การนำเกษตรมารวมเป็นโคกหนองนานี้ ไม่ได้จะมาบอกว่าต้องทำแบบนี้แบบนั้นมันมีหลักการกว้างๆ มีเป้าหมายที่แน่นอนก็คือความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ของอาหาร และการเสริมคุณภาพชีวิต หัวใจคือคุณภาพชีวิตของเรา การเกษตรเป็นอาหาร เป็นสิ่ง เป็นหลักของชีวิตของเรา นี่ก็คือคำว่าโคกหนองนาโมเดล คือหลากหลายแต่มีหลักการ เป็นแบบนี้แบบนั้น แต่หลักการก็ไม่ได้มาผูกมัดพวกเรา คือเป็นสิ่งที่พวกเราต้องนำมาพิจารณาไปสู่ความหลากหลายและความสมบูรณ์ของการเกษตรของประเทศ เป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างมากที่เราได้มีการคิดริเริ่มที่มีโคกหนองนา ในพระราชวังดุสิตในเขตนี้ของพระราชวังดุสิตก็คือ พระที่นั่งวิมานเมฆซึ่งเป็นที่ประวัติศาสตร์ เพราะเคยเป็นที่ประทับของเจ้านายต่างๆหลายพระองค์ แล้วเราก็มาพัฒนาพื้นที่ของเดิมคือเป็นพระราชวังดุสิต แล้วจะไปถึงพระที่นั่งวิมานเมฆที่สวยงาม ย้ายพระตำหนักเรือนต้นมารวมกันในพื้นที่นี้ก็คือความใส ความเป็นธรรมชาติ เรียกว่าความสะอาดของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ภาวะแวดล้อม เราเองหลีกเลี่ยงฝุ่นแล้วก็มลภาวะแวดล้อมไม่ได้ แต่การที่เรามีน้ำ การที่เราปลูกต้นไม้หรือการที่เราทำให้มีพื้นที่สีเขียว มีธรรมชาติขึ้นนั่นเอง ในเขตของพระราชวังในกรุงเทพ ในเขตกรุงเทพมหานครก็เป็นของดี ดังนั้นโคกหนองนาจึงเป็นการเสริมพื้นที่ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น พวกเราทุกคนก็ถือว่าสืบสานต่อยอด คือความต่อเนื่องและก็ความรู้ความเป็นมา การพัฒนาสืบสานต่อยอดให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ต้องรักษาประเพณี รักษาที่มาที่ไปของประเทศไทยไว้ ในยุครัชกาลที่เก้ามีพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียง ในยุคนี้ก็คือเกษตร คือประเทศก็คือเกษตรเป็นของแผ่นดิน คืออารยประเทศ เกษตรของประเทศก็คืออารยะของประเทศ ทำได้โดยประยุกต์หลายๆทฤษฎีที่ได้ทรงรับสั่งไว้ บ้านเรามีวัฒนธรรม มีความเป็นคนไทย เราจึงรอด แต่ไม่ใช่เราคร่ำครึประเทศที่มีวัฒนธรรม ไม่ใช่เอาของต่างชาติมาใช้หมด เทคนิคของต่างชาติ เทคโนโลยีของต่างชาติก็ดี แต่เราก็ต้องนำมาใช้ให้เหมาะสมในบ้านของเรา ทั้งนี้ขอให้ทุกพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ